อ้อมจะรับแต่พลังงานบวกอย่างที่เคยบอกค่ะรับแต่พลังงานบวกที่เกี่ยวกับการสอนภาษาอังกฤษกับลูกค่ะเช่นเข้ามาหาแม่ไก่นี่ก็เป็นพลังงานบวกเหมือนกัน
อ่า อ่ารับ อ่าค่ะ
คืออะไรอีกอย่างหนึ่งที่นอกเหนือจากสิ่งอื่นใดที่ก่อนนอกเหนือจาก small win หรืออะไรที่คืออ้อมมีความเชื่อคืออ้อมเชื่อมาตลอดว่าอ้อมทำได้คือเชื่อตั้งแต่ท้องแล้วว่าเอ้ยเราทำได้นี่อ้อมเหรอคะอ้อมก็จะพยายามเห็นความ
อ่า
สำเร็จเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันมันถือว่าเป็นชัยชนะของเรา
อ่าอ่า
ซึ่ง ในบ้านเนี่ยมีอ้อมคนเดียวที่พูดภาษาอังกฤษกับเขา
อ่า
คนอื่นพูดภาษาไทยหมดเขาก็จะส่วนมากเขาจะพูดภาษาไทยได้ แต่ทีเนี้ยเขาก็จะกลับมาพูดภาษาไทยกับอ้อมอ้อมก็จะตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษเขาก็จะรู้ว่าอ๋อถ้าพูดกับแม่ต้องพูดภาษาอังกฤษ
อ่า อืมอืม
เขาจะเข้าใจเองอ้อมจะป้อนค่อยๆป้อนเขาทีละหน่อยวันละหน่อยวันละหน่อยอย่างนี้ อ่ะ
อืม
ก็ดีใจที่เขาเห็นความสำเร็จเขาแต่ละวัน <laughs> คือเขาเริ่มพูดได้วันละคำวันละคำอ้อมก็ดีใจแล้ว ไม่กดดันเขามาก หรือบางคำที่เขาไม่เข้าใจจริงๆอ้อมก็จะพูดภาษาไทยกับเขาบ้าง คำที่มันยากๆเช่น ในกรณีที่มันต้องสร้างความเข้าใจว่าเราห้ามเขาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี้ยเขายังไม่เข้าใจอย่างเงี้ย
อืม
อ้อมก็จะพูดเป็นภาษาไทยไปเลยเพื่อให้เขาเข้าใจก่อนว่าสิ่งนี้เขาเล่นไม่ได้เขาทำไม่ได้เช่นปลั๊กไฟหรือว่าไปเล่นน้ำมันเครื่องเงี้ยมันอันตรายเกินไปอย่างเช่นถ้าเขากินสบู่อย่างเงี้ย มันอันตรายเขาจะชอบกินสบู่ไม่รู้เป็นอะไร
<laughs> อ่า
<laughs> อ้อมจะอธิบายเป็นภาษาไปก่อนว่ามันอันตรายหนูกินไม่ได้นะลูกอันนี้กินไม่ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ถ้าบอกแม่ว่าแม่บอกว่าไม่ได้คือไม่ได้
อ่า
ก็จะอธิบายภาษาไทยไปก่อน เนี้ยค่ะแล้วค่อยจะวันหลังค่อยจะตามภาษาอังกฤษกับเขาอีกทีหนึ่งในประโยคเดิมที่เราพูดกับเขา
สำหรับใครที่มีเป้าหมายอย่างจริงจังที่อยากจะให้ลูกกลายเป็นเด็ก2ภาษา และต้องการที่จะสอนลูกพูดอังกฤษได้ด้วยตนเองนะคะ ไม่มีงบพอที่จะส่งลูกไปเรียน EP เรียนโรงเรียนอินเตอร์ หรือให้ลูกเรียนเสริมพิเศษต่างๆ ไก่ก็มีคอร์สที่ชื่อว่า The Six Weeks สอนลูกพูดอังกฤษคล่องภายใน 6 สัปดาห์ค่ะ ซึ่งคอร์สนี้เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีพื้นฐานภาษาอังกฤษมาบ้างแล้ว แต่รู้สึกว่าตัวเองยังพูดไม่ค่อยเก่ง คำศัพท์ก็รู้น้อย แต่งประโยคไม่ค่อยถูก และไม่รู้ว่าจะพูดอะไรกับลูกดี และต้องการทางลัดในการสอนลูกพูดอังกฤษคล่องนะคะ อยากจะให้ลูกพูดภาษาอังกฤษเก่งได้อย่างรวดเร็วนะคะ ตลอดเดือนสิงหาคมปี 2556 ไก่มีคอร์สให้คุณทดลองเรียนฟรีค่ะ ถ้าหากคุณสนใจที่จะทดลองเรียนฟรีก่อนที่คุณจะตัดสินใจสมัครคอร์สนี้นะคะ ให้คุณทักไก่มาได้ที่ Line @ ครูแม่ไก่ แล้วพิมพ์ว่าขอทดลองเรียน The Six Weeks ฟรีค่ะ แล้วเดี๋ยวไก่จะดึงเข้ากลุ่มทดลองเรียนฟรีค่ะ รีบทักมาก่อนที่โปรโมชั่นนี้จะหมดนะคะ แล้วพบกันในคอร์สค่ะ สวัสดีค่ะ